ต้องทำไง แกมันตลกมากตัวเองอะคนที่เขาทำได้ไงอะ โอ้ย คือวันนี้สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สวัสดีค่ะ มะพร้าว คือพูดตามอันนี้ไหมสิ่งที่ส่งมา ข้าวปั้น เราจะไม่หลุดคำแล้วนะไม่หลุดคำแล้วนะ ทองหยิบ ทองหยอด เสียงหลง โอ้ทองหยอดน่ากินจังเลย คือจะทำแบบตามใจเลยนะจะทำแบบตามใจเลยนะ วุ้นมะพร้าว คุกกี้เสียงไทยเคยซื้อฟอร์จูนคุกกี้ เด้งดึง เหมือนจะต่อยเหมือนกันนะ เฮ้ยเราเคยเห็นแบบ อะไรอย่างเงี้ย อะไรอ่ะมันคือ นก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนกพับ โอ้ยยากอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาทำกันไงอ่ะเขาทำไง เขาพูดอะไรกันปกติไม่เคยดูไง อ่ะเล่นต่อเล่นต่อ รถตุ๊กตุ๊ก วุ้นมะพร้าว พอเหอะ ตลกอ่ะ